ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง PX Story กับเกม RAN ASIA นั่นเองครับผมเกมแรนเถื่อนแนวเซฟแรนจริงตกลงมันแรนเถื่อนหรือแรนจริง <laughs> เอาเป็นว่าเกมแรนเถื่อนแบบแนวแรนจริงก็แล้วกันนะครับเนื่องจากหลายคอมเมนต์นะครับผมพิมพ์เข้ามาว่าเอ้ยพี่ช่วยรีวิวตัวละครหน่อยหรือสอนวิธีการอัพ skill หน่อยว่าพระที่ผมเล่นเนี่ยเล่นสายอะไรนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปตรงอื่นดีกว่าครับผมตอนนี้เขาก็กำลังต่อสู้กันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะโดนลูกหลงกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่สงบกันก่อนนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวตัวละครที่ผมเล่นนะฮะผมก็คืออาชีพพระสายดาวตกนั่นเองทำไมถึงพูดว่าพระสายดาวตกเพราะว่ามันมี skill ที่ปล่อยบอลเกงกิไงเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าสายดาวตกปล่อยบอลเกงกิตุ้ม เป็น meteor เลย <laughs> เป็นโกโก้คันเลยครับผม <laughs> ผมกะว่าจะรอให้ตัวละครของผมเนี่ยเวล 165 ก่อนเพราะว่าผมเนี่ยจะทำชุดเวล 165 ด้วยแต่ทีนี้เนื่องจากมีหลายคอมเมนต์เนี่ยกดดันแล้วก็มีหลายท่านที่เล่นในเกมและเห็นตัวผมเนี่ยทักเข้ามาว่าพี่โอ้โหเนี่ยผมเห็นคลิปวิดีโอพี่เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเล่นพระแบบสายพี่เลยนะพูดตรงๆว่ายินดีต้อนรับมากคุณเนี่ยต้องเตรียมตัวเลยว่าถ้าเกิดคุณเล่นพระสายผมเนี่ยไม่มีตี้แน่นอน <laughs> ไม่ค่อยมีใครอยากจะรับเขาตีนั่นเองครับตอนนี้ตัวละครของผมนะฮะผมก็คือเวล 160 จริงๆเหลือแค่4เวลเองอีกนิดนึงเนี่ยเห็นไหม87 เปอร์แล้วผมก็จะรีบปั๊มเวลให้เร็วที่สุดทีนี้ผมก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ผมเล่นแล้วก็จะมาสอนอย่าพูดว่าสอนเลยดีกว่าผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยอัพ skill ยังไงบ้างใครที่เข้ามาดูชิปไม่ใช่ชิปคลิปใครที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยอาจจะเป็นแนวทางในการเล่นให้กับคนคนนั้นได้อันดับแรกนะครับผมเราก็มาดูกันในส่วนของการอัพ skill กันก่อนนี่นะฮะผมก็จะเป็นการอัพ skill ของผมนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยส่วนมากผมจะลงที่ปริ้นซะส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนนะฮะผมว่าผมเนี่ยลงค่า status ตาม skill ที่ผมต้องการและตาม skill ที่ผมต้องการที่จะอัพเราจะดูยังไงว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้แต้ม skill เท่าไหร่เราก็กด K ขึ้นมาแล้วก็มาดูว่า skill ที่เราต้องการเนี่ยเขาเนี่ยต้องการใช้ปริ้นเท่าไหร่ซึ่งผมบอกเลยว่าสายปริ้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ชุดหรืออาวุธในการโกงค่า skill ก็ได้หรือจะเป็นแหวนในการโกงค่า skill ก็ได้โอ้ยทุกคนได้มาเยอะนะเอาจริงทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลที่เราจะต้องการอัพ skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาดูครับผมว่าชุดอาวุธที่เราใส่ไปเนี่ยมันบวกเท่าไหร่เราก็ใส่ไปก่อนแล้วเราก็อัพให้ถึงขั้นที่เราจะต้องการอย่างสมมติอันเนี้ยผมต้องการที่จะอัพให้มันเป็นขั้นสุดยอดเลยผมก็จะอัพให้มันถึง 475 ซึ่งตรงเนี้ยมันขาดอีกแค่หนึ่งเองแล้วผมเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ใส่สร้อยไม่ได้ใส่อะไรซึ่งจริงๆอ่ะผมไม่ต้องใส่อะไรแล้วผมพอแค่นี้ตอนนี้ status ทั้งหมดผมลงไปที่เลือดแล้วนะครับผมก็จะลงไปตรงนี้คือเอาง่ายๆว่าปิ้นบวกเลือดนะครับผมมองว่าการเล่นพระเนี่ยยิ่งเราเลือดเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีต่อตัวเราแน่นอนอะเรากว่าจะปล่อย skill มันก็ช้าใช่ป่ะเราเลือดเยอะป้องกันเยอะมันก็จะส่งผลดีกับตัวเราอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัพแต้ม skill ของผมนั่นเองนะครับก็คือมี2แบบนะครับผมที่ผมใช้ก็คืออัพตาม skill ที่เราต้องการกับอัพตามขั้น ของ skill ที่เราต้องการที่จะอัพต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราต้องการ skill เนี้ยเราอาจจะอัพแค่นี้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะอัพ skill เนี้ยให้มันเป็นขั้นสุดยอดคุณอาจจะต้องบวกไปอีก 20-30 โดยประมาณดังนั้นการอัพ skill ของผมผมก็จะดูก่อนว่าผมเนี่ยต้องการที่จะอัพขั้นเท่าไหร่นั่นเองครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill ของผมนะฮะผมก็จะมีสายโจมตีแล้วก็สายช่วยเหลือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในสายช่วยเหลือกันก่อนละกันสายช่วยเหลือคืออะไรสายช่วยเหลือคือ sup นะครับผม buff ต่างๆแล้วก็ heal หลักๆเลยนะครับผมที่เราจะต้องมีนะครับผมก็คือ buff เขียวและ buff ฟ้าตัวนี้ซึ่ง buff ฟ้าตัวนี้เพิ่ม defense ก็คือเพิ่มป้องกัน 10% โอ้ย 10% ถือว่าเยอะนะทุกคนต่อมาครับผมก็จะเป็น skill ใจฟ้าซึ่ง skill ตัวนี้ครับมันก็จะเพิ่มค่าพลังงานได้ด้วยซึ่งถ้าเกิดใครอัพขั้นสุดยอดเนี่ยเวลาที่เราใจฟ้าให้กับพวกดาบปิ้นอะไรพวกนี้เราจะเพิ่มค่าพลังงานให้กับสายเวทเขาก็จะปิดไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมาครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือเป็น skill กันธาตุผมจะเรียกว่า skill กันธาตุละกันยิ่งเราอัพเยอะมันก็จะสามารถกันได้หลายธาตุถ้าเกิดเราอัพแค่ขั้นหนึ่งเนี่ยมันอาจจะกันได้แค่ธาตุเดียวส่วน skill นี้นะฮะผมใครที่อยากจะวิ่งเร็วนะฮะผมสามารถลง skill นี้ได้ก็คือจะวิ่งเร็วปุ๊ด <laughs> skill ที่ขาดไม่ได้ครับผมก็คือ heal นะฮะผมอัพขั้นสุดยอดเลยต่อมาครับผม skill หิน skill นี้นะฮะผมถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะใช้ skill ของฝั่งช่วยเหลือในการโจมตีเราก็ไม่จำเป็นต้องอัพเพราะว่ามันไม่ใช่ skill ต่อเนื่องในการอัพของ skill นั่นเองต่อมาครับผมก็คือใจแดงขั้นสุดยอดเลยนะใจแดงเนี่ยเพื่อนต้องวิ่งให้เร็วนะในการไปแย่ง เพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปแย่งมอนได้นั่นเองครับต่อมาครับผมก็คือเฟนเนี่ยสามารถเพิ่ม Attack Damage ได้ถึง 20% ดังนั้นเราจะอัพขั้นสุดยอดเลยเฮ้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 ย เดี๋ยว คุณใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนจะมาทำอะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผมมานั่งอัดคลิปอยู่เฮ้ย เอาไงเนี่ยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยว ใจเย็นๆครับพี่ชายใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะครับโหเล่นมากันซะแบบตกใจเลยอยู่ดีๆวิ่งมาปั๊บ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  <laughs> นึกว่าจะมากดโอ้โหกะว่าจะใส่อาวุธบวกแล้วบอกเลยว่ากะว่าจะแบบนี่มาเลยนี่เดี๋ยวใส่คาถาใส่คาถาใส่ชุดมาผมพร้อมมาคุณแค่กดแซดมาครับเอาอย่างพี่ชายเนี่ยผมพร้อมแล้ว ผมเปิดหมาก่อนนะพี่ชายพร้อมยัง นี่มา ผมจะมารีวิวอ่ะพี่ชาย <laughs> เอาเลยเหรอเฮ้ยพี่ชายจะเล่นกับผมอย่างนี้เลยหรือผมว่าสถานที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่เสี่ยงที่จะโดนตีนแต่ไม่เป็นไรช่างหัวมันต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill นี้ครับผม Space Guardians <laughs> ไอ skill เนี่ยมันเป็น skill ที่ผมตั้งชื่อมันว่า skill หลุมดำเพราะว่าเวลาที่มันใช้เนี่ยมันจะทำการสูดพลังจากรอบข้างนะครับผมเข้ามาและก็ทำการปล่อยมันออกไปเขากำลังจะตีกันเราก็ปล่อยเขาตีไปนี่ฮะจะเป็นประมาณนี้อ้าวเหี้ยลืมใส่ เอ้านี่ครับมาฮะมันจะดูดพลังจากรอบข้างครับเพื่อปล่อยไปตุ้ม เนี่ยประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันก่อน ผมไม่อยากโดนตีครับผมเจียมตัวเดี๋ยวผมขอว่าญาติเวลก่อนนะ เฮ้ยใจเย็นครับผมวิวกำลังสวยด้านหลังคือพี่เซนด้วยนะครับผมพี่เซนเนี่ยคือใครพี่เซนเนี่ยคือคนที่ชอบซื้อของในร้านขายของแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์คือเซนอย่างเดียวเลยนี่คือรุ่นพี่ของผม <laughs> โอเคเมื่อกี้เราพูดถึงการอัพ skill ของตัวผมไปแล้วนะครับผมในส่วนของฝั่งช่วยเหลือทีนี้เราจะมาดูในฝั่งของโจมตีบ้างทีนี้ในฝั่งของโจมตีนะครับผมขออนุญาตลงในส่วนของ skill คร่าวๆก่อนละกันต้องบอกก่อนว่ามันเป็น skill การอัพต่อเนื่องคือถ้าเกิดไม่อัพ skill นี้จะไม่สามารถใช้ skill นี้ได้ดังนั้นเป้าหมายของผมก็คือผมจะดูก่อนว่าผมต้องการใช้ skill ไหนบ้างอย่างสมมติอันเนี้ยผมต้องการใช้ skill นี้ใช่ไหมมันก็จะบอกว่าให้ไปอัพ skill นี้ขั้น2คุณถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้แล้ว skill นี้มันก็ต้องจะอัพ skill นี้ก่อนถึงจะสามารถใช้ได้และ skill สุดท้าย Meteor ก็ต้องมาอัพ skill นี้ถึงจะสามารถใช้ได้ทีนี้ผมจะบอก trick เล็กๆน้อยๆในการอัพ skill สำหรับใครที่ตัดสินใจเล่นพระเป็นตัวหลักแบบผมดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาลูกแก้วไปแลกเนี่ยเราต้องดูดีๆผมจะบอกเคล็ดลับเลยเคล็ดลับในการแลกลูกแก้วของผม skill พวกนี้เราสามารถหาซื้อได้ที่โรงเรียนอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรมันจะมาเริ่มก็คือ skill ลำดับที่4ก็คือเริ่มตั้งแต่เลเวล47ไอ้47เนี่ยเราก็ไปทำ quest แลกเป็น skill นี้เป็นของ sup ไปก่อนเลยซึ่งเราสามารถแลกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเราก็ดูก่อนว่าในตลาดเนี่ย skill ไหนมันถูกเราก็กดไว้นะครับผมแล้วเราก็ไปแลก skill นั้นแต่จริงๆ skill 47 มันมีที่ทำ2ที่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะต่อมาครับผมเป็น skill ขั้นที่5นะครับผมก็คือตัวนี้ในส่วนของกันธาตุก็ไอตรงเนี้ยถ้าเกิดใครเนี่ย ทำ quest ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะมีให้อยู่แล้วสามารถเอาแก้วเอ้ย <laughs> สามารถเอาลูกแก้วเนี่ยมาแลกเป็น skill ได้สิ่งที่แพงที่สุดนะครับผมก็คือ buff หิน buff หินของพระเป็น skill ที่ แพงมาก buff หินเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรก็คือเพิ่ม defense 15% defense 15% บวกกับ buff อันนี้อีก 10% นะครับผมเป็น 25% ดังนั้นคนเป็นพระจะได้พ <laughs> ลังป้องกันทั้งหมด 25% สำหรับ 2 buff นี้นั่นเองครับ และทีนี้นะครับผม skill นะครับผมเราก็ทำ quest มาเรื่อยๆ ผมจะบอกเลยว่า skill พระฝั่งช่วยเหลือเนี่ยมีแค่ skill เดียวที่แพงก็คือ skill buff หิน ต่อมาครับผมเป็น skill หัวใจแดงหรือ skill buff วิ่งไวนั่นเองครับ skill นี้นะครับผม passive ของมันเนี่ยก็คือจะเพิ่ม speed ให้กับผู้ที่ได้รับ buff นี้ 100% ก็คือวิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วตาแตกเลย แล้วบวกกับพระอีก skill นี้นะเป็น 117% คือผมบอกเลยว่าพระเนี่ยเป็นอาชีพที่วิ่งไวมากนะครับผมแล้วก็ไวนะถ้าเกิดอัพ skill นี้เต็มคือแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะวิ่งแข่งก็ได้เอาจริง และต่อมานะครับผมก็คือ skill friend นะครับผม skill friend ก็คือเพิ่ม damage attack อีก 20%ก็คือให้กับคนที่ได้รับ buff ตัวนี้นั่นเองครับผมอันนี้ก็คือเป็น skill ที่เราสามารถทำ quest แลกมาได้ ทีนี้เคล็ดลับของผมนะ ใครที่จะเล่นสายแบบผมนะ พระดาวตกนะ ต้องการ skill โจมตี 3 ตัวนี้นะ ฟังเทคนิคนี้ให้ดี จะสังเกตได้ว่า skill นี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ในโรงเรียนอยู่แล้ว ต่อมาเป็น skill 57 ลำดับที่ 5 skill นี้เราสามารถหากดในตลาดได้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะถูก หรือใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมหา skill นี้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าให้ไปกดตลาด skill นี้มา แล้วเก็บลูกแก้วที่ 5 ไว้แลก skill ตัวนี้มันจะช่วยประหยัดเงินได้ ดังนั้นผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะต้องการเล่นสายผมนะ ให้เลือกการแลก skill เป็น skill นี้ เพราะว่า skill นี้เราสามารถหาซื้อที่ตลาดได้ ต่อมาก็คือ skill นี้ครับผม skill ขั้นลำดับที่ 9 ก็คือเวล 87 ซึ่ง skill นี้จริงๆแล้วเราสามารถทำได้ที่สถาบันไทเกอร์นะครับผมพนักงานสืบสวนคดี เราก็แลกเป็น skill นี้นะ ต้องแลกเป็น skill นี้เท่านั้น ถ้าเกิดคุณมาแลกเป็น skill นี้นะ skill buff แดง ผมบอกเลยว่า skill buff แดงในตลาดราคาถูกมาก คุณสามารถสั่งซื้อได้ ตอนนั้นนะผมเสียโง่มาก เพราะว่าผมไปเลือกแลก skill buff แดง แล้วผมเห็นราคา skill buff แดงในตลาดขายอยู่ 50,000 แล้วผมเนี่ยไปเอา skill เนี้ยตอนนั้นที่ผมประกาศรับอะแม่งขายให้ผม 300,000 ผมมองว่าคือถ้าเกิดเราไม่รีบเราหาเรื่อยๆเราอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ แต่ว่าเราต้องการณขนาดนั้นไง ผมก็เลยเสียรู้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่เสียรู้เหมือนผมนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นสายผมนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะเป็นในส่วนของ skill โจมตีและเมื่อเราอัพ skill นี้เสร็จนะครับผมเราจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับผมก็คือ skill เวล 127 นะครับผมเป็นกระทงพื้นนะครับผมจะเรียกว่าประตูสู่นรก เพราะว่ามันจะเปิดแบบนรกขึ้นมาตัวตุ้มต่อมาครับผมก็จะเป็น skill นี้นะครับผม skill ดาวตกของเราหรือที่ผมเรียกว่า skill บอลเกงกินั่นเองครับ และต่อมานะครับผมเราก็จะเป็น skill นี้ skill เวล157นะครับผมก็คือ skill Meteor Storm อันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill แล้วก็อาร์มการ <laughs> อันนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill แล้วก็อัพเฮ้ย ทำไมพูดผิดจังเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill แล้วก็การอัพ status คร่าวๆ นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องสวมใส่กันก่อน ซึ่งสวมใส่เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยอาจจะสวมใส่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากคาถามันยังไม่บวก7ไง มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรขนาดนั้น ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่แบบเทพแลนในการเล่นพระขนาดนั้น แต่ผมอยากมารีวิวตัวที่ผมเล่นเองให้กับทุกคนได้รู้ว่าการอัพ skill ของผมอัพยังไงแล้วคุณจะทำยังไงให้เป็นพระโนหนึ่งเหมือนผม <laughs> มาดูในส่วนของอาวุธแล้วก็ชุดกันก่อน ซึ่งอาวุธนะฮะผมตอนที่ผมเวลแรกๆนะครับผมเวลไทผมก็จะใส่เป็นคาถาตัวนี้ครับผมคาถาหัวมังกรนะครับผมนะใครก็น่าจะรู้ดีนะครับผมในส่วนของคาถาหัวมังกรนี่พอใส่ไปแล้วมันก็จะมีไฟติดอย่างนี้นะครับผมอ่ะคือตอนแรกๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำของรีอะไรมากมายนะครับผมเน้นซับอย่างเดียวพอผมเวล130ใช่ไหมผมก็จะไปเวลที่คุกนะครับผมก็ใช้คาถานี้มาแต่ไหนแต่ไรนะครับจนผมเวล155ผมถึงจะมาเปลี่ยนเป็นคาถานี้เอ้ยใครมาเนี่ย เอ้ยผมว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยอีกแล้วครับไม่เป็นไรครับเราเดินกลับไป ตอนนี้ผมก็จะใส่คาถานี้จนผมเวล190เลยเพราะผมมองว่าคาถาควีนคาถาบอสตัวเนี้ยความแรงแล้วก็ค่าพลังงานเนี่ยมันเทียบเท่ากับไม้ตะหลิวเลยไม้ตะหลิวก็คือคาถาพระที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับที่เป็นคาถาบอสนะครับแต่คาถาบอสจริงๆเนี่ยค่าพลังงานมันจะให้เยอะกว่าประมาณ20แต่ในส่วนของพลังโจมตีอะครับผมมันจะให้น้อยกว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นคาถาตัวนี้เพราะว่าคาถาตัวนี้เนี่ยมันให้อัตราการโจมตีเนี่ย 10% ซึ่ง skill นี้ครับผมมันก็จะมี critical นะครับผมอยู่ 10% แล้วก็ความแรงเนี่ยมันบวกเพิ่มไปอีก เยอะมากอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธของผมนะฮะเรามาดูในส่วนของป้องกันกันบ้างนะป้องกันเนี่ยก็จะเป็นชุดกากๆเลยชุดเวล113 quest จากท่าเรือเลยนะครับผมจากท่ายามเอ้ย <laughs> จากยามที่เฝ้าท่าเรือนั่นเองครับแล้วก็ เนื่องจากว่าผมอะตอนนั้นผมเคยโดนกดแล้วรองเท้าตก เราไม่โดนกดหรอกคือมันเป็นในช่วงเวลาการประลองสถาบันไงแล้วเขาก็มาแบบลุมตุ้มปั๊มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรองเท้าเราก็ตกเราก็ขอคืนเขาก็ไม่ได้คืนผมก็อันนี้ผมก็ไปสอยมาจากตลาดคู่ละไม่เท่าไหร่หรอกอันละแสนนะครับเอามาใส่ก่อนทีนี้ ผมกะว่าตอนที่ผมเวล165เนี่ยผมจะใส่เป็นเซตนี้ครับผมก็คือเซต Power B คือเซตนี้เนี่ยมันจะมีบวก DEX บวกพลังป้องกันนะครับผมเนี่ย จริงๆของผมเลยผมเนี่ยหลักๆเนี่ยผมอยากได้ออฟประมาณนี้เลยซึ่งอันนี้นะครับผมก็ไปกดมาจากตลาดออฟประมาณนี้คือราคาถูกมากผมกดมาในราคา 250,000 กับ 300,000 คือผมมองว่าผมเนี่ยชอบเล่นป้องกันดังนั้นเนี่ยผมจะไม่เล่นพระสายหลบหลีกเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องเฟนให้ตัวเองการที่เราเฟนให้ตัวเองเพิ่ม damage เนี่ยดูนะฮะพลังหลบหลีกมันจะติดลบครับ นี่ครับ แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นพระสายหลบหลีกแล้วเราเฟนให้ตัวเอง damage เราดึงไม่ได้ติดลบหมดเลยนะครับผมก็เลยไม่เล่นพระสายหลบหลีกนั่นเองครับผมก็จะเล่นพระสายป้องกันเพียวๆเลยทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill นะครับผมหลักๆเนี่ยผมจะเปิดในส่วนของพลังแข็งแกร่งนะครับผมเพื่อให้ damage มันเพิ่มขึ้นตอนนี้ damage ของผมอยู่ที่364ถึง387สำหรับคาถาควีนและถ้าเกิดผมใส่คาถานี้ล่ะซึ่งคาถานี้ความแรงมันก็แรงเข้ากันแต่ถ้าเกิดคุณบวกเพิ่มเข้าไปอีกผมก็บอกเลยว่ามันอาจจะแรงเท่าคาถาควีนแต่คุณจะสังเกตได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยมันจะไม่แรงเท่าคาถาควีนพลังโจมตีของคาถาควีนเนี่ยมันจะอยู่ที่70ถึง90ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะไม่แรงเท่าคาถาควีนทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ skill นะครับที่ผมใช้นะครับผมก็จะมีเซตในส่วนของเซต buff นะครับผมอันนี้คือจะเป็นในส่วนของ buff นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill โจมตีซึ่งผมเนี่ยจะใช้ skill โจมตีค่อนข้างบ่อยนะครับ skill แรกนะครับผมก็จะเป็น skill นี้ฮะ ตัวนี้นะปุ้งก็ 4,600 นะครับต่อมาครับผมก็คือเป็น ระเบิดพื้นลาวานะครับผมหรือที่ผมเรียกว่าประตูนรกนะครับมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดเราติดคีเนี่ยไอตัวเนี้ยมันสามารถ ดึง damage ได้ถึง 6,000 เลยนะต่อมาครับผมบอลเกงกิ นี่ 5,600 นะครับผม 5,000 กับอีก 60 แล้วก็ skill นี้ครับ Meteor ครับ บุ้ม ตุ่ม หลักๆที่ผมใช้ก็มีแค่4 skill นี้แหละครับผมที่เป็น skill damage ที่ผมรู้สึกว่าแม่งแรงดีนะ แต่ในการที่เราใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยเวลาที่คุณดวลหรือคุณกดกับใครอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ถึกจริงหรือเลือดไม่เยอะจริงอ่ะยังไงก็ตายเอาจริง ผมอ่ะตายมาบ่อยแล้วนะจะไปกดเขาหรือเขามากดผมเนี่ยผมวิ่งหนีก่อนนะฮะวิ่งหนีเสร็จใช่ไหมแล้วพอแม่งวิ่งกลับไปใช่ไหมผมปาบอลเกงกี่ใส่หลังแม่งเลยแล้วก็วิ่งหนีนี่แหละ <laughs> คือวิธีของผม เพราะว่าถ้าเกิดให้เราไปสู้แบบซึ่งหน้าอย่างเงี้ยดูดิ เราแบบกว่าที่เราจะใช้ skill ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานะมันไม่เหมือนเกมไอ้ Ragnarok นะที่มันมีในส่วนของ rune ในการลดไล่นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดแลนมีแบบไอ้ตัวลดไล่นะผมจะใช้เลยมาดิใส่แม่ง Meteor Storm อย่างเดียวหรือไม่ก็ skill เนี้ย skill นี้ผมรีอยู่ประมาณแค่3 วิ3 วิก็ใช้ได้อีกแล้วอะ เนี่ยแบบใช้สลับกันได้เลยไล่อันนี้แล้วก็มาไล่อันนี้ รู้สึกเบื่อก็ไปนี่เลยครับผมปล่อยบอลเนี่ยอยู่แค่นี้3 skill ไล่เสร็จสำหรับวันนี้นะครับผมก็หมดกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครพอเข้าใจหรือเปล่าก็มารีวิวให้ดูแล้วเนาะอยากให้มาทำรีวิวตัวนี้ก็มารีวิวให้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe PX Story ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนอ๋อและคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
No no ne ka ne kan ta ta ni ha me ta mi ka ra ka e aro ne hang pu mi san to mi ho sa tao ri kan da do mi ho mi ho mi he sa tang mi kang sa tao ro hao mi rang ra ke ta ta ro ha ka ra me ta ye ta sa ba ke ta te ro ka me ka te ka ta.